ใครให้ขนมญาญ่าคะ
ลูกค้า
ลูกค้าใจดีไหมคะ ลูกค้าใจดีมาก ลูกค้าซื้ออะไรน้องญาญ่า มะละ
มะม่วง กอ
มะละกอหนึ่งต้นหนึ่งต้นใหญ่อยู่ในเข่ง ลูกค้าก็เลยให้
ขนม
มันเป็นขนมอะไรลูก
ขนม ขนมส้ม
ขนมส้ม
ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ขนมส้ม ไม่เคยกินมาก่อนเลย เอาทำยังไงมาฝากคุณแม่ไว้เอามือจับอันนั้น ไม่เคยกินมาก่อนเลย อร่อยไหมคะ ถือค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
แม่ แม่น้องๆมันคืออะไรอ่ะ
อะไรคะ
น้องๆคืออะไร
ข้างนอก สีทองทองอ่ะเหรอ อ่ะแม่ลืมชื่อลูก <laughs> แม่ลืมชื่อ
ไข่
ไข่ เขาเอาไข่ทำใช่ไหมลูก เขาใช้ไข่ทำ เขาใช้ไข่ทำ
ไข่เจียว
เขาใช้ไข่ทำ
เขา
เขาเอา
ก็เอาส้มมาแล้วก็เอาไข่ปอกๆแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่น้ำตาลด้วยไหม
แล้วก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำตาล ของหวานต้องใส่น้ำตาลลูก ใช่ไหมคะ เป็นรส
จับ
ส้มเยี่ยม โอเค
แย่
โอเค อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบไหน เยี่ยมแบบนี้ เยี่ยมแบบนี้
เยี่ยม
โอเค